ผัดพริกถั่วค่ะ ใส่ปลาทูแมลงวันเยอะ <laughs> ช่วงนี้ยายไม่ได้ทำคลิปยาวๆเลยนะคะ มีแต่คลิปสั้น เพราะว่าไม่มีเวลาช่วงนี้ ยายไปเฝ้าพี่สาวอยู่ พี่สาวไม่สบาย อายุจะแปดสิบแล้วไม่มีใครดูลูกเต้าก็ไม่ว่าง มียายคนเดียวที่ว่างอยู่ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะคะ วันนี้ก็นี่แหละมีคลิปสั้นๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ มีผัดพริกถั่วใส่ปลาทูทอดแล้วก็มีกุ้งจ่อม ใส่ขมิ้นขาวลงไปด้วย แล้วก็มีผักแหนมหน่อย ขมิ้นขาวกับมะเขือเปราะ น้ำลายไหล โอเค ก็ฝากไว้เพียงสั้นๆนะคะ เพื่อกันลืม ไปพบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ